ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง มันแน่นอนสำหรับคืนนี้ ต้องมาวัดกันระหว่างเรอัลมาดริดที่พ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลอย่างเละเทะในนัดแรกกับทางด้านอินเตอร์มิลานที่บุกไปเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้กลับมาเตะในบ้านจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์กับการวิเคราะห์และก็ฟุตบอลน่าเชียร์ในวันนี้ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันเป็นประจำนะครับ ในวันที่มีฟุตบอลที่น่าเชียร์น่าสนใจน่าลุ้นน่าหมั่นไส้จริงๆนะฮะ <laughs> เมื่อวานนี้ทำประตูกันเยอะเหลือเกินนะครับนะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ซะด้วยนะฮะนะไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ การแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแอสตันวิลล่านะครับก็ เปิดบ้านเอาชนะทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้นะครับ สาม ประตูต่อสองนะครับ โดยที่เกือบจะหมดหวังไปแล้วนะครับ โดนนำก่อน สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ จากฮาคิมี่แล้วก็นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จากนูโน่เมนเดสนะครับ แล้วก็มาได้ประตูตีไข่แตกนะครับ จากยูริเทเลมันในนาทีที่ สามสิบสี่ นะครับ เริ่มครึ่งหลังมานาทีที่ ห้าสิบห้า นะครับ จอห์นแม็กกินนะครับ มาตีเสมอได้ สอง ประตูต่อสอง แล้วก็ เอชลี่คอนซ่านะครับ ก็มายิงแซงเป็น สาม ประตูต่อสอง แล้วก็เกือบได้หลายครั้งนะครับ เกือบจะต้องต่อเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่แล้วแต่รอดก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้นะครับสำหรับ แอสตันวิลล่านะฮะ ก็เลยทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เข้ารอบไปนะฮะ แล้วก็ต้องเข้าไปเจอกับทางด้านใครก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรืออาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ในวันนี้ที่จะต้องทำศึกรมรันพันตูกันนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ ที่ทางด้าน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เปิดบ้านนะครับ เอาชนะทางด้านบาร์เซโลนาไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นทางด้านยูราชีนะครับ แม่กองหน้าตัวนี้นี่ไว้ใจได้ทีเดียวนะครับ ทำแฮตทริกเลยนะครับนะ ยิงคนเดียว สาม ประตูนะครับ ยิงตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ จากลูกจุดโทษนะครับ ยิงชิปงามๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะเพราะลูกนี้นี่ทางด้าน ผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนานะครับ เฟอร์ฟ้านะครับ ไปทำเสียจุดโทษนะฮะ แล้วก็มานำเป็น สองศูนย์ นะครับ แล้วก็มาได้ประตูที่สองจากครึ่งหลังนะครับ เริ่มเล่นไปเพียงแค่ สี่ นาทีนะครับ กิราชีก็ทำประตูที่สองนะครับ เป็น สอง ประตูต่อศูนย์ ไล่มาห่างๆแล้วนะครับ จาก ที่โดนนำจากนัดแรกอยู่ สี่ศูนย์ นะครับ ก็มาไล่มาเป็น สี่สอง ผมยังคิดว่าบาร์เซโลนาเองจะเอาอีกแล้วเหรอ เองเคยนำลิเวอร์พูลมา สามศูนย์ แล้วก็มาแพ้ลิเวอร์พูลในบ้าน สี่ศูนย์ ทำให้ตกรอบจะเป็นอย่างนั้นอีกแล้วเหรอ แต่แล้วจนรอดนะครับ นาทีที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ก็ทางด้านเบนเซเบนี่นะครับ ก็มาทำเข้าประตูตัวเองไปนะฮะ ก็เลยทำให้ บาร์เซโลนาไล่มาเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ทางด้านกิราชีมายิงประตูที่ สาม ของตัวเองนะครับทำให้มาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ นำห่างออกไปเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต้องการอีก สอง ประตูนะครับ เพื่อที่จะได้ลุ้น ต่อเวลาแต่แล้วก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จบเกมก็ เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าก็ ทำประตูกันเยอะทั้งสองคู่เลยเหมือนที่ผมบอกนะครับเออแล้วก็ ทางด้านเจ้าบ้านชนะนะครับ แต่ว่า ตกรอบทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไร วันนี้เรามี น่าสนใจอีกสองคู่นะครับนะไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับในเวลาตีสองนะครับราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดนะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับ วันนี้ทางด้านเรอัลมาดริดไม่มีทางเลือกนะครับ ต้องเดินหน้าดาหน้าบุกแน่นอนนะครับ ส่วนสถิตินะครับในการเจอกันนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ทำได้ดีนะครับสำหรับ การเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ เอ่อเจอกันมา สาม ครั้งนะครับ โดย สอง นัดล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับในปีตั้งแต่ สองพันหก นะฮะที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนนัดล่าสุดนะครับทางด้านอาร์เซนอลก็ถล่มเรอัลมาดริดไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยทำให้อาร์เซนอลชนะไป สอง ครั้งนะครับเรอัลมาดริดยังไม่เคยชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับช่วงนี้ฟอร์มแผ่วลงไปเยอะนะครับแม้จะไม่มีการเสมอเลยก็ตามนะครับสิบนัดล่าสุดชนะ ห้า แพ้ไป ห้า นะครับส่วนการเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเสียรังวัดไปพอสมควรนะครับในสองนัดล่าสุดในการเล่นในบ้านนะครับพ่ายแพ้ติดๆกันเลยถึงสองนัดนะครับห้านัดนี่ชนะไปสามและแพ้สองนัดนะครับ ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับสิบนัดล่าสุดชนะสี่เสมอห้าและแพ้หนึ่งนะครับส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนยังไม่เคยแพ้ใครในห้านัดล่าสุดนะครับชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสามนะครับ ส่วนความพร้อมนะครับทางด้านคาร์โล แอนเชลตินะครับขัวเท่าของทางด้าน เรอัลมาดริดนะครับกุนซือสมองใสนะฮะกุนซือที่มากประสบการณ์นะครับคว้ารางวัลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วถึงห้าครั้งนะครับโดยเป็นการคว้าแชมป์ให้กับทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยสามนะครับแล้วก็ทางด้านเอซีมิลานหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งครั้งนะครับเนาะเออน่าจะประมาณนี้นะครับ วันนี้คาร์โล แอนเชลติน่าจะมีปัญหาเยอะพอสมควรเมื่อ คามาวิงก้านะครับโดนใบแดงจากนัดที่แล้วนะครับวันนี้โดนแบนแน่นอนนะครับแล้วก็ทางด้าน กองหลังนะครับอย่างมิลิเตานะครับกาบาคานะยังเจ็บยาวอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อังเดรูนินผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ทางด้าน แฟกมองเมนดี้นะครับก็ไม่มีชื่อแน่ๆนะครับอาจจะไม่มีชื่อนะครับส่วนข่าวดีนะครับได้โอเรียงชัวเมนี่นะครับพ้นโทษแบนจากนัดแรกกลับมานะครับน่าจะได้ลงเล่นแทนกามาวิงก้านั่นเองนะครับ ด้านแนวรุกก็น่าจะดูดีนะครับนะน่าจะใส่เต็มที่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นจูดวินิซิอุสนะครับกิลิยันเอ็มปั๊ปเป้นะครับนะน่าจะอย่างนี้ส่วนการจัดตัวผู้เล่นนะครับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเล่นในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นผู้รักษาประตูจอมเหนียวหนึบนะครับติโบกุตัวนะครับส่วนเซนเตอร์ฮาฟก็น่าจะใช้อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับยืนคู่กับอาเซนซิโอนะครับแบ็คขวาก็น่าจะเป็นวันเวเด้นะครับแบ็คซ้ายก็เป็นดาบิดอาราบ้านะครับทางด้านกองกลางนะครับลูก้าโมดิชแล้วก็ทางด้านชัวเมนี่นะครับน่าจะยืนจับคู่กันนะครับส่วนแนวรุกก็จะปล่อยให้ทางด้านโรดิโก้นะครับจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์นะครับทำเกมรุกแล้วก็ส่งบอลไปให้กับทางด้านคริยันเอ็มปัปเป้นะครับเนาะส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับของมิเกลอาร์เตต้านะครับเจอข่าวไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะจอร์จินโญ่โทมัสปาเตนะครับเปลี่ยนตัวออกเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะฮะต้องรอประเมินความฟิตนะครับก่อนเดินทางไปสเปนด้วยซ้ำไปนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปด้วยหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมลงเล่นด้วยหรือเปล่าถ้าได้ไปนะส่วนเบนไวท์นะครับเอ่อก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับนะแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์นะครับก็กลับมาพร้อมลงสนามนะครับวันนี้นะฮะ ส่วนคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูยโกซาก้านะครับมาติโนดิงกาลุยส์ไมลี่อ่าลุยส์ลุยส์เกลลี่นะครับมิเกลโมเรโนนะครับก็ จากนัดที่แล้วนะครับโดยพักมาก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านการจัดตัวนะครับในแผน สี่ สาม สาม นะครับของทางด้านมิเกลอาร์เตต้านะครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นดาบิดรายานะครับนะ ดาบิดรายานะครับแล้วก็ ทางด้าน เซนเตอร์ฮาฟนะครับสองคนยืนคู่กันก็น่าจะเป็นทางด้านซาลิบายืนคู่กับยาคุบคิวิออนะครับแบ็คขวาก็น่าจะใช้จูเลียนทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายก็จะเป็นสเกลลี่นะฮะ ตรงกลางสามคนนะครับ มาตินโอดินกานะครับถ้าโทมัสปาเตฟิตทันก็อาจจะใช้โทมัสปาเตแล้วก็ใช้ดิคลันไรท์นะครับ ยืนคู่กันส่วนทางด้าน เกมรุกนะครับบูยูโกซาก้านะครับกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็มิเกลโมริโนนะครับก็น่าจะได้ลงทำศึกในนัดนี้นะครับน่าจะเล่นเต็มที่แหละครับเพราะว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่ากองหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับนะมีตัวที่จะมาช่วยได้ก็จะมีแอนดรอสทอสซานะครับ อ่าแล้วก็ตรงกลางก็น่าจะมี อ่า เอวานเนลลี่พวกนี้เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นนี่ แต่ละคนนี่ ชื่อชั้นยังคงสู้ทางด้าน เรอัลมาดริดค่อนข้างลำบากพอสมควรแม้ว่าเรอัลมาดริดจะขาดผู้เล่นคนสำคัญไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วิเคราะห์แล้วนะครับเรอัลมาดริดนะครับต้องเปิดเกมแรก ต้องเปิดหน้าสู้ตั้งแต่ครึ่งแรกตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับเพื่อให้ได้สกอร์แรกมาโดยเร็วโดยที่สุดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการไม่ว่าจะเป็นการเจาะ ตามช่องการวางบอลยาวใช้ความเร็วของนักเตะที่มีอยู่แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอ็มปั๊ปเป้นะครับจูวินิซิอุสจูเนียร์นะครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็การวางบอลสวยๆงามๆของทางด้าน ลูก้าโมดิชนะครับแล้วก็ความเร็วของทางด้าน โรดิโกโจมตีแน่นอนแล้วก็ตัวสอดแทรกขึ้นไปทำประตูได้อย่างโอเรนชัวเมนี่นะครับรวมไปถึงลูกตั้งเตะนะครับของทางด้านเรอัลมาดริดก็น่ากลัวพอสมควรไม่ว่าจะเป็นลูดิเกอร์นะครับสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีป้องกันลูกกลางอากาศก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าข้อเสียของเรอัลมาดริดเนี่ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือจะเสียประตูง่ายมากๆนะครับ คล้ายๆกับอาร์เซนอลเลยนะครับวันนี้น่าจะเป็นทางด้าน อาร์เซนอลเล่นรัดกุมนะครับแต่ว่ารอสวนกลับแล้วเรอัลมาดริดก็น่าจะต้องบุกแต่ผมยังเชื่อว่าเรอัลมาดริดมีดีที่ในบ้านแน่นอนครับน่าจะเอาชนะทางด้านอาร์เซนอลไปได้นะครับวันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ถึงสามประตูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเลยนะครับแต่ถามว่าชนะไหมผมว่าชนะแน่นอนครับนะคู่นี้เชียร์ไปได้เลยครับ เรอัลมาดริดชนะแน่ๆครับผม ส่วนคู่ที่สองนะครับที่สนามสตาดิโอจูเซเป้เมอัสซานะครับในเวลาตีสองเช่นเดียวกันนะครับแหมถ้าใครยังไม่มีที่ชมก็ทักกันเข้ามาได้นะครับมีแน่นอนแล้วนะฮะที่ชมให้ดูกันแบบ สดๆนะครับโอเคคู่นี้นะครับเตะในเวลาตีสองนะครับตามสถิตินะครับอินเตอร์มิลานเจ้างูใหญ่นะครับพบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เจอกันมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแปดครั้งนะครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานชนะไปสามนะครับแล้วก็ แล้วก็ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกชนะไปสี่ครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับดูแล้วผลงานของบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่านะฮะแต่ทว่าตอนนี้ฟอร์มของอินเตอร์มิลานนี่กระฉูดเหลือเกินนะครับ ทุกรายการนะครับสิบนัดชนะไปเจ็ดเสมอสามไม่แพ้ใครนะครับส่วนผลงานในบ้านโอ้แม่เจ้านะครับห้านัดล่าสุดชนะทุกนัดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะฮะส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็กระท่อนกระแท่นนะครับนักเตะก็เจ็บเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้สิบนัดชนะไปหกเสมอสองและแพ้สองนะครับส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนก็ถือว่าดีพอใช้ได้นะครับในห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปสามและเสมอไปสองนะครับส่วนความพร้อมนะครับทางด้าน อินเตอร์มิลาน ของซิโมเน่อินซากินะครับนัดที่แล้วนี่กลางในสุดสัปดาห์เนี่ยหมุนเวียนนักเตะกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ทำได้ดีด้วยนะฮะที่พักไปก็จะเป็นมากัสตูรามอเลซานโดบาสโตนี่นะครับเฮนริกมาคิทยานี่ครับพักไปเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าวันนี้พร้อมแน่นอนครับได้ลงแน่นอนนะครับอ่า ส่วนคนอื่นๆก็ที่ขาดอยู่ก็จะมีซิลินสกี้นะครับแล้วก็เดนเซลดุมฟรีนะครับนะ ส่วนอื่นก็ครบครันนะครับเล่นในบ้านของงูใหญ่โอ้โหดุดันเหลือเกินนะครับเนาะ ส่วนการ คาดการณ์ว่าจะจัดตัวนะครับอินซากี้นะครับในแผน สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูยานซอมเมอร์นะครับ ได้คนนี้มานี่โอ้สุดคุ้มจริงๆนะครับขายประตูที่ดีที่สุดในโลกออกไปอย่างโอนาน่านะครับแล้วก็ได้ยานซอมเมอร์ผู้รักษาประตูที่มากประสบการณ์ แล้วก็สามารถช่วยทีมนะครับให้ได้ ลุ้นแชมป์ ซีเรียแล้วก็ลุ้นแชมป์ปินลีกด้วยนะครับโอ้โหคนนี้เหนียวแน่นหนึบจริงๆแล้วก็การอ่านเกมค่อนข้างดีด้วยนะครับแหมไม่รู้ว่า อินเตอร์มิลานนี่จะ ยิ้มดีใจหรือเปล่าว่าเออมีคนซื้อไอ้ตัวนั้นไปแล้วเว้ยดีใจจังได้คนอื่นมาแทนนะครับถึงว่านะครับรีบขายเลยนะครับได้ราคาสูงด้วยนะฮะโอเคส่วนกองหลังสามคนนะครับก็จะเป็น แบงชแมงปาวาวนะครับแล้วก็ยืนคู่กับอาเซบี้แล้วก็บาสโตนี่นั่นเองนะครับส่วนกองกลางห้าคนนะครับ มาเตโอดาเมียนนะครับฮาคานซานาโล ฮาคานซาลาโนลูนะครับเอนลิกมากิตยานะครับฟริโกดิมาโกนะครับแล้วก็นิโคล่าบาเลล่านั่นเองนะครับ ส่วนกองหน้าสองคนนะครับคงใช้กัปตันทีมอย่างราโลมาติเนสนะครับแล้วก็มาคุสตูลานนะครับคอยพังตะข่ายนั่นเองนะฮะส่วนบาเยิร์นมิวนิกของแวนซองกัมปานีนะครับต้องเจอปัญหานะครับโอ้โหจาเมามิเซล่านะครับบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงทั้งฤดูกาลเรียบร้อยปิดเทอมแล้วนะฮะรอไปลุ้นเลยนะครับนู่นช่วง pre-season นู่นเลยนะครับแล้วก็จะต้องเลือกนะครับเอาว่าเอาใครลงดีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน มุลเลอร์หรือจะเป็นเกเรโลหรือว่ายังไงนะฮะเออต้องลองไปลองลุ้นรอดูแล้วกันว่าจะเอายังไงนะคะส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อฟองโซเดวี่นะครับอ่าอุปาเมกาโน่นะครับฮิโรกิอิโตะนะครับแล้วก็มาริโอนอยเลอร์นะคะนี่แหละครับการขาดนอยเออร์ไปเนี่ยมันทำให้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเสียประตูง่ายเหลือเกินนะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูอย่างโยนาสโยบิกเนี่ยเออมัน ประสบการณ์ยังน้อยนะครับแล้วก็อายุน้อยด้วยยี่สิบปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เจอแต่เกมหนักๆเกมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ก็มาดูการจัดตัวนะครับของทางด้านกัมปานีแล้วกันนะฮะในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็คงไม่มีทางเลือกนะครับโยนัสฮัวบิกนะครับนะแล้วก็ เซนเตอร์ฮาฟก็น่าจะเป็นเอริกไดเออร์ยิงคู่กับกินมินแจนะครับนี่น่าห่วงเหลือเกินนะครับกินมินแจช่วงนี้ก็เออเอออยู่ด้วยนะฮะแบ็คขวาจะใช้คิมมิดหรือจะใช้คอนลาดไลเมอร์เลือกเอานะครับแต่ผมยังมองว่าน่าจะเป็นคอนลาดไลเมอร์นะครับที่เล่นแบ็คขวานะฮะแล้วก็เป็นโยซาฟสตานิสิตนะครับที่เล่นแบ็คซ้ายนะครับตรงกลางอาจจะใช้โยโชคิมมิด เอ่อเลออนโกเรสกานะครับแล้วก็ทางด้านไมเคิลโอลิเซ่นะฮะส่วนตรงกลางนะครับสองคนนะครับน่าจะใช้โชคิมมิดกับเลออนเกเรสกานะครับนะแล้วก็แนวรุกก็คงจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่นะครับโทมัสมุลเลอร์หรือว่าแซดกานาบี้ส่วนในตำแหน่งโทมัสมุลเลอร์เนี่ยอาจจะใช้เกเรโลก็เป็นไปได้นะครับส่วนหน้าเป้าคงจะเป็นเดอะแฮร์รี่เคนแน่นอนนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในเกมวันนี้นะครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกยังพอมีโอกาสนะครับเพราะตามหลังแค่ประตูเดียวนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เหลือเกินสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีดีที่เกมรุกกันทั้งนั้นเลยและข้อเสียของทั้งสองทีมก็คือเกมรับนั่นเองนะครับแต่ว่า ทางด้านทีมจากอิตาลีเนี่ยขึ้นชื่อในการตีหัวเข้าบ้านอยู่แล้วนะครับ การเล่นรับแน่นแล้วก็ใช้การโต้กลับแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ ดูแล้ววันนี้โอกาสเสมอก็มีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าจะมองไปว่าใครจะชนะนะครับ ผมยังมองว่าเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับในคู่นี้ก็ขอเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์นะครับ หรือถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ด้วย ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับในช่องของผมนะครับ ที่นี่ฟุตบอลออนไลน์กับช่วงฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะฮะกดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอามาลงนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์ฟุตบอลกันอย่างมีความสุข วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็วันที่ทุกคนรอคอยลอยคอนะครับ วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ วันนี้อย่าลืมสลากกินแบ่งรัฐบาลเอานะครับ ใครมีเลขเด็ดอะไรก็ฝาก ส่งมาให้แน่นะครับนะ ไม่รู้ว่า จะได้มีการจับรางวัลใหญ่กันหรือเปล่านะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ร่ำรวยมีเงินใช้กันทุกคนนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ